สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายในส่วนของการปลูกไผ่ซางหม่นนะครับ ในพื้นที่ภาคกลาง นะครับภาคตะวันออกไปจนถึงภาคใต้นะครับ พื้นที่เหล่านี้จะเป็นโซนพื้นที่ที่ค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งต่ำกว่าระดับน้ำทะเลในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ผลผลิตลำไผ่เนี่ยจะสู้ทางแถวโซน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโซนอีสานไปจนถึงภาคเหนือนะครับค่อนข้างที่จะ การเจริญเติบโตสู้ทางภาคต่างๆเหล่านี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็จะ เวลาปลูกเนี่ย ถ้ามีกำลังพอพยายามพูนโคนขึ้นนิดนึงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่แถบทางสุพรรณเนี่ย เมื่อปีที่ผ่านมาก็เจอปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ในหลายๆโรงเรียนนะครับที่ปลูกไผ่ซางหม่นผมก็พยายามแนะนำนะครับบางโรงเรียนไม่มีพื้นที่ก็สามารถ เอาวงบ่อมาตั้งแล้วก็ปรุงดินแล้วก็สามารถปลูกได้ ก็ไม่ได้เน้นในส่วนของการใช้ลำนะครับก็จะเอาไปใช้ในส่วนของการใช้ใบนะครับอย่างเช่นเอามาแปรรูปนะครับเป็นในส่วนของการทำชาใบไผ่ก็ได้นะครับ ทีนี้ วัสดุในการปลูกนะครับผมก็จะอธิบายค่อนข้างที่จะ ละเอียดนิดนึงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับปุ๋ยแห้งที่เราได้ดูคลิป ที่ผ่านๆมานะครับปุ๋ยแห้งผมก็จะอธิบายวิธีการทำไปทั้งหมดแล้วนะครับมีปุ๋ยแห้ง ประมาณ1กิโลนะครับ ในการปลูก1ต้นนะครับ ปุ๋ยแห้ง แล้วก็ปุ๋ยน้ำ นะครับปุ๋ยน้ำหรือว่าจุลินทรีย์รสจืดหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือแรงต่างจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราทำกันมานะครับ ก็แล้วแต่ว่าหาได้นะครับถ้าไม่มีจริงๆก็เป็น EM ก็ได้นะครับ ก็อัตราส่วนในการใช้นะครับ1ต่อ100ถึง1ต่อ200นะครับราดลงดินถ้าส่วนของใบในพืชอื่นๆก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้เนี่ยคุณครูที่เอาไปสอนเด็กนะครับก็จะ หลักการที่ผมจะอธิบายในการปลูกเนี่ยก็จะเหมือนกันกับการปลูกพืช เกือบทุกชนิดเลยนะครับหลักๆก็จะมีวิธีการต่างๆในสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ปุ๋ยหมักแห้งนะครับ ประมาณ1กิโลกรัมต่อพื้นที่ประมาณ1ตารางเมตรนะครับเราก็จะเอามาคลุกเคล้ากับดินนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็มีปุ๋ยหมักแห้ง ตัวที่2นะครับ นะฮะ ก็เป็น ถ่านบำรุงดินนะครับที่อันนี้ผมเผามาจากไม้ไผ่ เหลือใช้จากพื้นที่ที่เกษตรกรทำเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับไม้ไผ่นะครับก็เอาเศษที่เหลือมาแล้วก็เอามาเผาก็จะมีอีกคลิปหนึ่งวิธีการเผาถ่านบำรุงดินอาจจะเป็นไม้อื่นก็ได้แต่ว่า ไม้ไผ่เขาจะมีรูพรุนมากกว่าไม้อื่นๆนะครับ ในการเก็บความชื้นนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์มีรูพรุนค่อนข้างเยอะกว่าไม้อื่นๆเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเลือกใช้ไม้ไผ่ คุณครูไม่มีไม้ไผ่ก็ใช้ไม้แห้งไม้อะไรต่างๆ ใบไม้แกลบอะไรต่างๆเอามาเผาก็ได้ ก็จะอธิบายวิธีการเผาไว้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไป อัตราในการใช้นะครับ300 กรัมถึง 1 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 กิโลเมตร ก็ใส่ไปเลยครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเอาต้นไผ่ออกนะครับ ก็ ผสม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการปรุงดินนะครับ ปรุงดิน ผมอยู่ทางภาคตะวันออกนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างต่ำนะครับ เราก็จะ พูนโคกขึ้นลักษณะแบบนี้เวลาปลูกนะครับ จะไม่ปลูกเสมอพื้นดินนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำเยอะๆเนี่ย เราก็ต้องทำเป็นโคกขึ้นมาครับ เราจะได้ลำด้วย แล้วก็สามารถใช้ ส่วนต่างๆ โดยเฉพาะใบ เอามาทำชาใบไผ่แข่งกับครูวุฒิได้นะครับ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ ก็เปิดหน้าดินออกนะครับ เหมือนภูเขาไฟเลยนะฮะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นไผ่นะครับ ถ้าเรา เปลี่ยนถุงเพาะชำในเข่ง นะครับ ไว้1 เดือน2 เดือน3 เดือนก็แล้วแต่ หรือว่ารอต้นผล ค่อยปลูกก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถยกลง หมดทั้งเข่งได้เลยนะครับ จุลินทรีย์ ที่เราทำเนี่ย จะไปย่อย เอาตัวไม้ไผ่ภายในไม่เกิน1 เดือนเนี่ยก็จะย่อยผุหมดเลยครับ ก็จะเป็นปุ๋ยให้กับไผ่อีกทีหนึ่ง หรือว่าถ้ายัง ไม่ผุ เราชำไว้แค่ประมาณ1 เดือนเนี้ยเราก็คว่ำลงแล้วครับ แล้วก็เอา ยก เอา ต้นไผ่ออกเอาเข่งไว้ใช้ต่อได้นะครับ ในที่นี้ ผม ซื้อมาในราคาถูกนะครับ แล้วก็กลัว ระบบรากมันช้ำก็ สามารถใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ ทำการกลบนะครับ ดินเป็นก้อนแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเจอจุลินทรีย์เข้าไปก็จะ ร่วนซุยเลยนะครับ ถ้า ขยันขยันหน่อยนะครับหรือว่าเวลาที่เรา พาเด็กปลูกครับ ก็ ทำเขื่อนนะครับ เป็นปากภูเขาไฟอย่างเงี้ยครับทำเขื่อนไว้เวลาที่เรารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลหลากลงข้างล่างนะครับ น้ำจะได้อยู่บริเวณกอ เราใส่ถ่านบำรุงดินในการปลูกด้วยเนี่ยมันจะทำให้ เวลาในการให้น้ำเนี่ยไม่ต้องถี่มากนะครับ บางที เราก็ต้องเขาเรียกว่าแกล้งพืช โดยการงดน้ำนะครับ รากเขาก็จะกลัวตายเนี่ยเขาก็จะ พยายามที่จะแทงรากลงไปหาความชื้นข้างล่างน้ำก็จะแห้งลงไปข้างล่างใช่ไหมครับรากก็จะแทงลงไปอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการแกล้งพืชไม่ต้องให้น้ำบ่อยเขาจะแข็งแรง เข้มแข็งมีภูมิคุ้มกันในตัวของเขาเองนะฮะนี่ก็วิธีการหนึ่ง ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เศษวัสดุเหลือใช้นะครับอันนี้เป็นซาง ข้าวโพดใบข้าวโพดพวกอะไรต่างๆ หรือถ้าเรามีฟางเก่าก็ใช้ฟางก็ได้หรือมีใบไม้ที่เรากวาดในโรงเรียนก็เอาใบไม้มาใช้ก็ได้ หรือวัสดุอะไรต่างๆก็ได้นะครับผักตบชวาที่เราเอามากองไว้แห้งเนี่ยนะครับเราเอามาทำการห่มดินนะครับ ในหลวงท่านสอนว่า อย่าปลอกเปลือกเปลือยดินถ้าเราปอกเปลือกเนี้ย เจอแสงแดดปุ๊บแสงแดดจะเผา นะครับเผาดินจะร้อน พอดินร้อนแล้วเนี่ยแม่ธรณีอยู่ไม่ได้แม่ธรณีก็คือจุลินทรีย์เล็กๆครับอยู่ไม่ได้ เขาก็จะมุดลงไปข้างล่างต่ำๆลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้ไม่ได้ แม่ธรณีไม่สามารถที่จะอยู่ในการย่อยเอาอินทรีย์วัตถุปุ๋ยแห้งของเราฮะ นะครับแต่เราโชคดีเราใช้ถ่านบำรุงดินเนี่ย จุลินทรีย์แม่ธรณีจะเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยในรูพุนเนี่ยก็จะอาศัยเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ได้ ทีนี้เราจะทำยังไงให้ดินไม่ร้อนนะครับในหลวงบอกว่าอย่าปลอกเปลือกเปลือยดินให้ห่มดินเราก็ใช้วัสดุที่เราหาได้ในท้องถิ่นนะครับไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อฟางแพงๆนะครับ เอาวัสดุที่เราเก็บไว้เนี่ยเราก็เอามาใช้ได้นะครับ ก็ห่มดินไป การห่มดินประโยชน์เยอะนะครับ นอกจากจะทำให้ดิน ลดการคายน้ำแล้วนะครับก็ยังสามารถทำให้ หญ้าที่อยู่บริเวณผิวดินนะครับ พอเราห่มดินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทำให้เป็นรูปโดนัทสวยๆเลยนะครับ ห่มให้เป็นรูปโดนัทเลย ก็เว้นไว้เพราะว่า วัสดุที่เราเอามาห่มเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการย่อยสลาย ถ้าเรา ห่มไปชิดกันกับต้นพืชอย่างเงี้ยฮะ พอเราราดจุลินทรีย์ไปเนี่ยมันจะเกิดเป็นความร้อนความร้อนตัวนี้ก็จะไป ไปย่อย ไปทำให้เปลือกของพืชของต้นไม้ของแรงต่างเนี่ย เน่าร้อนก็เน่าเป็น แผลก็จะมีพวก เชื้อแบคทีเรีย จุลินทรีย์บางตัวที่ไม่ดีก็กัด นะครับผิวไม้ทำให้ผิวไม้เน่าเปื่อยก็ทำให้ต้นตายได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเราเวลาห่มก็ต้องห่มเป็นรูปโดนัทนะครับ ห่มแบบนี้ เว้นช่องไว้ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ก็ห่มไปครับ อันนี้ก็ลดการคายน้ำแล้วก็หญ้า แสงอาทิตย์ส่องมาแสงส่องไม่ถึงข้างล่างนะครับดินก็ไม่ร้อน ข้างล่างนี่จะร้อนชื้น ข้อดีของการห่มดินดินจะร้อนชื้น จุลินทรีย์จะทำงานได้ดี ในขณะที่ดินมีความร้อนชื้นโดยเฉพาะช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ย การเจริญเติบโตของพืชจะชะงักในช่วงหน้าหนาวนะครับจะไม่ชอบดินเย็นเพราะฉะนั้นการห่มดินอย่างเงี้ยเราสามารถช่วงนี้เราก็สามารถปลูกไผ่ได้แต่ปลูกต้องห่มดินถ้าปลูกแบบล้นๆเลยก็ให้น้ำไปอย่างเงี้ย ช่วงหน้าหนาวก็จะเจริญเติบโตช้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากให้ความสำคัญในเรื่องของการห่มดินไว้ด้วยนะครับ พอห่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยน้ำหรือจุลินทรีย์นะครับ1 ต่อ 200ใส่ไปเลยครับ ลดลงไปชุ่มเลยครับ ประมาณ2 ถัง ทุกครั้งที่รดพยายามเติมจุลินทรีย์ไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้น้ำความชื้นก็จะผ่านก็จะเก็บไว้ บางส่วนก็จะซึมลงดินไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็การระเหยโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะเหยความชื้นออกมาก็จะโดน วัสดุที่เราห่มไว้นะครับความชื้นก็จะไม่ ระเหยไปมากแล้วก็ การห่มดินก็ยังช่วยในเรื่องของในหลายๆเรื่องที่ผมเรียนข้างต้นนะครับ แล้วก็การให้น้ำก็ไม่ต้อง ให้น้ำบ่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการ กระบวนการปลูกไผ่พอเพียงสู่อนาคตที่ยั่งยืน ก็ขอให้ทุกโรงเรียนนะครับที่กำลังดำเนินการปลูกไผ่ เพื่อใช้ในส่วนของอาหารกลางวันก็ดี ใช้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ในอนาคตในระยะ 3 ปี 5 ปี เราอาจจะได้ลำไผ่สวยๆปลูกนะครับ เข้าโครงการต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ